สวัสดีครับ Shock Shop มาแล้วครับ โอ้โหอ่ะมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอานาฬิกาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มารีวิวให้กับทุกท่านได้ชมกันนะฮะ ซึ่งรุ่นที่จะนำมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็แน่นอนว่านาฬิกาส่วนใหญ่ที่เรามารีวิวเนี่ยก็จะเป็นของทางค่าย Casio ซะเป็นหลักนะครับ ก็จะเป็น จี เอ สี่ร้อย นะครับขีด หนึ่ง บี นะฮะ ตัวนี้ใช้ตัวเครื่อง ห้าสามเก้าแปด ซึ่งแน่นอนว่าหลาย ๆ ท่านก็น่าจะคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะว่าออกมานานแล้วนะฮะ ถือว่าไม่ได้เป็นรุ่นใหม่นะครับ แต่ว่าผมอยากจะมีรีวิวเก็บเอาไว้ในช่องของตัวเองด้วยนะฮะ ก็เก่าใหม่ไม่เกี่ยวเอาที่ความชอบเป็นหลักแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของรายละเอียดวัสดุต่างๆนะครับ ฟังก์ชันพื้นฐานมีอะไรบ้างนะฮะ ระบบนู่นนี่นั่นนะครับ ขนาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกว่าวิจารณ์ <laughs> ไม่ใช่วิจารณ์ ใส่ความคิดเห็นของตัวเองลงไปนะฮะว่านาฬิกาประเภทนี้ประมาณนี้นะฮะเหมาะกับคนข้อมือแบบไหนลักษณะแบบไหนเดี๋ยวไปชมไปพร้อมกันเลยนะฮะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนแรกกันที่วัสดุก่อนละกันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเห็น อ่าอันดับแรกเลยเนี่ยหน้าตาเนี่ยค่อนข้างใหญ่คือใหญ่จริงๆแหละตัวเรือนเขาใหญ่นะครับแล้ววัสดุที่เขาใช้หลักๆเลยเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเรซินนะครับเนี่ยทั้งตัวสายเองนะครับทั้ง bezel ทั้งกรอบตรงเนี้ยข้างนอกเนี่ยนะครับเป็นวัสดุที่ใช้เป็นเรซินทั้งหมดนะครับเรซินทั้งหมด ซึ่งผมว่าวัสดุที่เป็นเรซินเนี่ยมันมีข้อดีนะคือมันค่อนข้างที่จะมันไม่ค่อยขาดนะครับมันใช้งานได้นานนะครับแล้วก็มันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับส่วนในเรื่องของต้นทุนการผลิตเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะครับอันนั้นมันลึกเกินไปนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าวัสดุที่ใช้เรซินนะครับกระจกรุ่นนี้ใช้เป็น mineral glass นะครับก็เป็นกระจกที่สามารถที่จะทนแรงดันน้ำได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็แน่นอนว่าก็ไม่ได้ทนเรื่องของการขีดข่วนได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอย่าไปทดลองนะครับอย่าคิดว่าเฮ้ยซื้อนาฬิการุ่นนี้มาตั้ง สามสี่ พันนู่นนี่ทดลองกรีดสักหน่อยดีกว่าพอไม่พอใจก็มาด่าคนขายไปด่าคนขายนี่มันไม่ได้นะครับอย่าไปทดลองนะครับนี่ผมเตือนไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ ด้านหลังนะครับฝาด้านหลังตรงนี้จะใช้เป็นวัสดุ stainless steel นะครับนี่นะฮะผิวสัมผัสของเรซินเนี่ยนะครับจะลักษณะเป็นกึ่งเงากึ่งด้านนะครับไม่เงาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เงาจนน่าเกลียดแล้วก็ไม่ด้านถึงแบบว่ารักษายากนะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้มันจะด้าน คือผิวสัมผัสข้อเสียของนาฬิกาที่เป็นด้านเนี่ยคือมันจะติดสิ่งสกปรกได้ง่ายมากนะครับทีนี้พอติดง่ายเนี่ยเราก็ทำความสะอาดยากไปด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะกึ่งเงากึ่งด้านแบบนี้โอเคเลย perfect เลยทำความสะอาดก็ง่ายนะครับแล้วก็ไม่เงาจนน่าเกลียดนะครับก็ถือว่าใส่ได้ทุกวันนะครับใส่ในชีวิตประจำวันได้ทุกวันเลยนะครับนอกจากในเรื่องของวัสดุที่มีความเขาเรียกว่าโอเคมีคุณภาพระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะก็ในเรื่องของหน้าตาและการรุ่นนี้ที่ผมต้องบอกว่าอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับคือในช่องเนี่ยรุ่นนี้ไม่ค่อยได้มีโอกาสเอามารีวิวสักเท่าไหร่แต่ว่าพอเห็นนาฬิกาที่เป็นหน้าปัดสีดำสีดำๆอะไรเงี้ยผมว่ามันสวยดีนะครับนี่คือความชอบส่วนตัว เจ สี่ร้อย รุ่นนี้ผมว่าสวยนะนะครับแล้วก็คือแทนที่ว่าเขาจะทำเป็นสีดำให้หมดเนี่ยเขาก็ใส่กิมมิคเล็กๆนะฮะ detail นิดนึงนะครับเป็นสีแดงมานิดหน่อย เห็นไหมแต่ว่ากิมมิคตรงนี้เนี่ย detail ตรงนี้ที่เขาใส่มาเนี่ยมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้ใส่มาแบบเล่นๆไม่ได้ใส่มาแค่สีนะครับคือมันมีนัยยะอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็ชี้ให้บอกว่าปุ่มนี้มันมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะส่วนในนี้เนี่ยมันไอตรงเม็ดมะยมรุ่นนี้เนี่ยสามารถหมุนขึ้นลงได้นะนะครับเม็ดมะยมรุ่นนี้ไม่สามารถดึงออกได้นะครับอย่าดึงออกนะฮะอย่าดึงนะครับนะครับเขาเอาไว้หมุนฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูแถบหน้าปัดด้านในนะครับหน้าปัดด้านในต้องบอกว่าดูเวลาค่อนข้างง่ายครับไม่ได้ยากเหมือน G-Shock รุ่นอื่นๆอาจจะเป็นเพราะว่าแยกสัดส่วนชัดเจนนะครับไม่ได้เอามารวมกันหลายๆช่องนะฮะมีช่องสำคัญสำคัญด้านบนก็จะเป็นเรื่องของการบอกวันที่บอกวันนะครับต่างๆนะฮะบอกเดือนนะครับด้านล่างก็แยกส่วนเป็นเรื่องของเวลานะครับซึ่งตอนนี้เป็นการแสดงแบบรูปแบบ สิบสอง ชั่วโมงหรือว่า เอ เอ็ม พี เอ็ม ซึ่งตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้นะครับแล้วก็มีวินาทีมาให้นะครับเพื่อให้นาฬิกามันไม่ดูนิ่งเกินไปนะครับเหมือนมันค้างอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ใส่ดิจิตอลลูกเล่นมาให้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะฮะเวลามันเดินเนี่ยนะครับไม่ให้รู้สึกว่านาฬิกามันค้างอยู่หรือเปล่านะครับเป็นแบบนั้นนะฮะนี่คือความเข้าใจส่วนตัวนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าสามารถที่จะวัดแรงดันต่างๆไม่ใช่แรงดันเขาเรียกอะไรนะโครโนกราฟเวลาเราจับเวลาตรงนี้นะครับได้นะครับ โอ้โหสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ปุ่มกดนะครับการวางตำแหน่งก็ยังคล้ายกันกับ G-Shock รุ่นอื่นๆนะครับแต่เพิ่มปุ่มลัดเข้ามาปุ่มหนึ่งนะครับปุ่มลัดตรงนี้ตรงกลางถ้าเป็นตระกูลอื่นก็ไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็น จี เอ สี่ร้อย เนี่ยก็จะมีปุ่มลัดมาตรงนี้ปุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวฟังก์ชันอะไรเดี๋ยวเรากดไปพร้อมกันตรงนี้เป็น adjust นะครับเป็นปุ่มโหมดนะฮะก็สามารถใช้เล่นฟังก์ชันต่างๆได้นะครับแล้วก็ปุ่ม light นะครับหรือว่าปุ่มกดไฟนะครับไฟรุ่นนี้มีระบบอัตโนมัติด้วยนะครับหรือว่าพลิกมือแล้วไฟติดเนี่ยมีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ปุ่มล่างก็จะเป็นเรื่องของการเลื่อนเขาเรียกว่า setting ต่างๆนะครับเวลาที่เรา ใช้ปุ่ม adjust ตั้งเวลาเนี่ยเราก็ใช้ปุ่มขวาล่างเนี่ย adjust setting ต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ โอเคดูมันเท่นะผมว่ามันให้ความรู้สึกแบบ ทนมากเลยนะคือความรู้สึกนะอันนี้คือความรู้สึกแบบมันให้ความรู้สึกว่ามันมีคุณภาพมันทนมากนะครับมันไม่เหมือนกันกับรุ่นอื่นๆเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูว่า ขึ้นข้อแล้วจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับใส่นาฬิกาผมใส่นาฬิกาข้อมือซ้ายนะครับไม่รู้หลายๆท่านใส่เหมือนกันไหม เดี๋ยวผมลองใส่ขึ้นข้อให้ดูนะครับก็นาฬิกาเนี่ยมีตัวเรือนค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่กว่าพวก จี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี เอ หนึ่งร้อย พวกนั้นนะครับใหญ่กว่าพอสมควรเลยแหละนะครับเราลองขึ้นข้อดูว่าเหมาะกับข้อมือเราไหมนะครับจริงๆถ้าวางอยู่เฉยๆเนี่ยใหญ่เล็กไม่เกี่ยวเราต้องลองต้องลองดูต้องลองดูอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาไปลองที่ร้านนี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เห็นไหมคือนาฬิกาสีดำเนี่ยข้อดีมันคือมันแมทชุดได้ง่ายนะฮะคุณผู้ชายเนี่ยไม่ต้อง ใส่ชุดฟุตบอล ใส่ชุดนู่นนี่นั่นคือมัน match ได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องหาสีอะไรมากมาย มันใส่ได้เลยหยิบวางไว้บนหลังตู้ก็หยิบมาใส่ได้เลยง่าย แล้วก็ขึ้นข้อสวยงามด้วยนะครับ คือ G-Shock เนี่ยต้องบอกว่าเขาเน้นเรื่องของความดีไซน์สปอร์ต นอกจากเรื่องของความคงทนแล้วนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของการดีไซน์ที่มันเป็น street นะครับ ใส่แล้วมันจะรู้สึกว่ามันล้นล้นข้อหน่อย ถ้าเกิดว่าคนไม่เคยใส่ก็จะรู้สึกว่าไม่ไม่ชิน มันใหญ่เกินไป แต่ถ้าใส่ไปสักพักผมมั่นใจว่าคงจะชอบนะครับ คือใหญ่ขนาดนี้อีกอย่างหนึ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ น้ำหนักมันไม่ได้เยอะมากนะครับ คือใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยค่อนข้างคล่องตัวมากๆเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะครับ ด้วยความที่ว่าตรงตัวเรือนเนี่ยมันมีความหนาเวลาที่เราเดินแล้วมันอาจจะมีการชนกับขอบโต๊ะได้นะฮะ อันนี้โดนบ่อยนะครับ โดนบ่อยนี่ใส่ข้อมือแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สวยงามสปอร์ตนะครับ ใส่แล้วคนทักแน่นอนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นฟังก์ชันกันบ้างนะครับ ประมาณนี้นะ ผมลองให้ดู ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาไปดูนะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวกันให้ดูแบบคิดว่าก็น่าจะละเอียดพอสมควร เดี๋ยวผมจะให้ดูฟังก์ชันก่อน นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวไปดูเรื่องของไฟกันนะฮะ อ่า ปิดไฟก่อน ปุ่มกดไฟอยู่ด้านขวาบนนะครับ ปั๊บ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นไฟแบบลักษณะแบบนี้ ก็คาดหวังไม่ได้อีกเช่นเคยนะครับ ถ้าไฟแบบนี้ <laughs> มันก็จะมองอะไรไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับ ก็อาจจะต้องใช้วิธีการเพ่งนิดนึง นะฮะ เพ่งนิดนึง ปุ่มกดไฟอยู่ขวาบนนะครับ อ่า นี่นะครับ ในขณะที่เรากำลังใช้งานฟังก์ชันอื่นๆอยู่เนี่ยนะฮะ นี่คือหน้าแรกนะครับ ก็ยังกดไฟได้นะครับ เนี่ยเราสามารถกดไฟได้ อ่า นะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นว่าเราอยู่ในโหมดการ setting เวลา หรือว่า setting การตั้งนาฬิกาปลุกต่างๆเนี่ย ปุ่มไฟจะไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราวนะครับ นอกจากเราออกจากฟังก์ชันนั้นๆก่อนนะฮะ ไฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าอยู่ในที่แบบมืดมากๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้มืดมากนะห้องนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะฮะ ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้สว่างมาก คาดหวังอะไรไม่ได้มาก แต่ไฟเขาค่อนข้างแปลกนะครับ ไฟเขาค่อนข้างแปลกนะฮะ ทำไฟยังไงให้ไม่สว่าง <laughs> นะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปุ่มลัดตรงนี้กันนิดนึงว่าถ้ากดแล้วมันจะไปเข้าฟังก์ชันไหน ตอนนี้รายการอยู่หน้าแรกนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดู ปั๊บ อ่ะ มันก็จะไปฟังก์ชัน timer เลยนะครับ หรือว่าเป็นการเข้าฟังก์ชันเขาเรียกว่าจับเวลาถอยหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเซตได้ว่าต้องการที่จะให้ถอยหลังกี่นาที นี่คือค่า default เนี่ยเขาตั้งมาให้ที่ สิบ นาทีนะครับ เวลาเรากดลงไปปั๊บ มันก็จะวิ่งถอยหลังทันที เป็นปุ่มลัดนะครับ เป็นปุ่มลัดนะฮะ อ่า ลองกดดูอีกรอบนะ ถ้า ถ้าจะออกก็กดปุ่มโหมดนะครับ กดดูอีกรอบ อ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อยู่ฟังก์ชัน timer ใช่ไหมครับ เรากดไปดูกัน อ่า นี่เห็นไหม หรือว่าเราจะใช้ปุ่มโหมดมาก็ได้นะครับ เนี่ย ปุ่มโหมดเนี่ย ปุ่มโหมดไล่มาเรื่อยๆ ก็จะเข้า timer เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากเข้าเลย จับเวลาถอยหลังทันทีเลยเนี่ย ก็กดปุ่มลัดในขณะที่เราอยู่ในเมนูอื่นนะครับ เราจะลอง ไปดูฟังก์ชันอื่นกันบ้างนะฮะอ่ะเมื่อกี้เป็นฟังก์ชันปุ่มลัดนะครับเป็นฟังก์ชัน timer นะฮะฟังก์ชันอื่นๆนะครับตอนนี้เป็นหน้าแรกนะครับ ทีนี้เข้าปุ่มโหมดดูก็จะเป็นฟังก์ชันของการจับเวลานะครับจับเวลาลองเล่นดูไหมมันวิ่งยังไงเอ่ย อ๋อนี่นะฮะปุ่มลัดนะครับนอกจากที่จะเข้าฟังก์ชัน timer แล้วนะครับก็จะเป็นปุ่มเรื่องของ start stop ด้วยนี่เขาเขียนไว้เห็นไหมว่า start stop ในปุ่มเดียว start stop ในปุ่มเดียวแล้วถ้าเกิดว่าจะ reset นะครับให้กดปุ่ม adjust ไม่ใช่ <laughs> เอาใหม่นี่กดปุ่มขวาล่างนะครับค้างไว้ reset นี่นะครับ reset ก็เขียนไว้อยู่ขออภัยปุ่มรีวิวหลายรุ่นจำไม่ได้ <laughs> นะครับนี่นะฮะกดปุ่ม reset นะโอเคทีนี้ อ่า world time นะครับ world time นะฮะถามว่าวิธีการดู world time ดูยังไงถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะก็จะเป็นการกดปุ่มซ้ายบนขวาบนแบบนี้แต่รุ่นนี้ไม่ได้นะครับรุ่นนี้เขาจะมีเม็ดมะยมที่สามารถขันเกลียวเนี่ยไม่ได้ขันเกลียวเราหมุนมานะครับให้เราสามารถที่จะดูเวลาแบบหลายๆเมืองโดยการหมุนแบบนี้นะครับซึ่งเวลาหมุนเนี่ยก็จะมีเสียงแก๊กนะฮะก็จะให้ความรู้สึกว่าอ๋อตอนนี้เปลี่ยนประเทศแล้วนะ เนี่ยหมุนแก๊กได้ยินไหม แก๊กแล้วก็เวลาด้านล่างนะครับสังเกตเวลาด้านล่างนะฮะเดี๋ยวพอไปเขตเวลาใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเปลี่ยน นะครับนี่คือฟังก์ชัน World Time นะครับหรือว่าสามารถที่จะดูเวลาต่างประเทศได้นะครับกดอีกทีนึง อ่าตั้งนาฬิกาปลุกนะครับสามารถที่จะตั้งนาฬิกาปลุกได้ด้วยนะฮะ แล้วก็กลับเข้าสู่ timer นะครับกด stop ไว้ก่อนแล้วก็ reset อ่ะกลับไปหน้าแรกนะครับจะเข้า timer เลย กดนี่เลยปุ่มลัดเลยนะครับแล้วถ้าต้องการ reset ทำไงนะครับกดซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ reset ขวาล่างแบบนี้นะครับ เห็นไหมก็จะสังเกตว่ามีมาให้จริงๆเนี่ยห้าปุ่มนะครับแล้วก็หนึ่งตัวหมุนซึ่งตัวหมุนเนี่ยสามารถพิเศษนิดนึงกว่ารุ่นอื่นก็คือสามารถใช้งานฟังก์ชันเรื่องของการ setting เวลาแล้วก็การใช้งาน World Time หรือหรือว่าเวลาต่างประเทศได้ด้วยนะครับนี่คือ จี เอ สี่ร้อย หนึ่ง บี นะครับซึ่งเป็นหนึ่งรุ่นที่ออกมานานมากๆแล้วหลายปีแล้วนะครับ สามสี่ ปีแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ รู้สึกว่าอยากจะ เปลี่ยนซึ่งซึ่งซีรีส์ยอดฮิตของ G-Shock เนี่ยนะครับก็ที่เราคุ้นเคยกันดีก็จะมี จี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี เอ หนึ่งร้อย นะครับหลังๆก็จะเป็นพวก สองพันหนึ่งร้อย นะฮะแต่ว่าผมแนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนมาเล่นรุ่นแบบนี้ดูบ้างนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเวลาที่เราใส่ใช้งานจริงๆเนี่ยคือตัวผมเองผมมีอยู่ด้วยรุ่นแบบนี้แต่ไม่ใช่สีนี้เวลาที่เราใส่ใช้งานรุ่นนี้จริงๆเราจะรู้สึกว่าเราได้ใช้นาฬิการุ่นนั้นจริงๆเลยนะครับเพราะว่ามันใส่แล้วมันค่อนข้างมันค่อนข้างโดดเด่นสวยงามแล้วก็ถ้าเป็นสีดำเนี่ยก็จะใช้งานได้กับทุกชุดใส่ได้ในชีวิตประจำวันทุกวันนะครับอันนี้การันตีส่วนตัวนะครับก็มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละครับสำหรับผมข้อเสียอย่างหนึ่งเลยที่เจอก็คือด้วยความที่ว่ามันใหญ่อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคือพอมันใหญ่มันหนาเนี่ยเวลาที่เราเดินเนี่ยบางทีเราไม่ทันระวังมันก็อาจจะมีการกระแทกบ้างแรงบ้างเบาบ้างอันนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะครับแต่ความใหญ่นี่แหละมันก็จะชูเรื่องของ การเป็น street การเป็นผู้ชายแมนๆออกมานะครับ โอเค ยาวพอสมควรนะครับ ยาวพอสมควร เดี๋ยวก่อนจบนะฮะไปดูฟังก์ชันพื้นฐานที่ G-Shock เขาตั้งใจเป็นจุดเริ่มต้นการผลิตของเขานิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องของการกันกระแทกนะครับ แล้วก็ magnetic หรือว่ากันคลื่นแม่เหล็กสนามแม่เหล็กต่างๆ เพื่อไม่ให้เวลามันแบบมันเพี้ยนนะฮะ แล้วก็ระดับกันน้ำลึกเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ บาร์นะครับ หรือว่าระดับ สองร้อย เมตรนั่นเอง แล้วก็ auto light นะครับ หรือว่าสามารถที่จะพลิกมือแล้วไฟติดได้ ต้องบอกว่า G-Shock ยุคแรกๆที่เขามีพลิกมือแล้วไฟติดเนี่ย ช่วงนั้นเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างที่ คือเอาไปโชว์เพื่อนได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาทำกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน World Time นะครับ หรือว่าดูเวลาต่างประเทศ การจับเวลาต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้น่าจะละเอียดพอสมควรแล้วก็ยาวไปด้วยนะฮะ ยังไงก็ก่อนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ไปด้วยละกัน ผมจะได้หยิบนาฬิกาทุกๆรุ่นนะฮะ มารีวิวให้ครบทุกแบรนด์นะครับ ฝากด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ จี เอ สี่ร้อย หนึ่ง บี ครับ สวัสดีครับ